ก็มีสองรายการนะครับ
อืม
ก็มีรายการ Eat Drag Eat Drag นะ มีรอเรือด้วยอะไรเงี้ยออกสแลงสแลงหน่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็อีกรายการนึง Eat แดก นี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องกินแต่ว่าแบบกินแบบฮาๆเราไม่เอาแนวแบบสวัสดีครับแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยมันมันไม่ฮาไงอย่างนี้คนชอบเสพความฮาเพราะว่า
อืม
ก็สถานะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนอะก็อยากให้มีความฮาไปด้วย แล้วอีกรายการหนึ่งก็เป็นรายการเที่ยวไม่พี่ เที่ยวไม่พี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเป็นรายการพาเที่ยวแต่แบบออกแนวแบบ adventure หน่อยออกแนวแบบลุยๆหน่อยอะไรเงี้ย
ฟีดบง feedback ก็ถือว่า
feedback ตอนนี้ดูหลังบ้านก็ สาม เดือนแล้วเนาะก็ประมาณ
อืม
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาได้ตลอดนะครับ
อืม ไอ้นี่ plan เราตั้งใจจะทำอะไรต่อไปอีกไหมได้ข่าวว่าจะมีโปรเจกต์แบบเยอะเลยเธอ
ตอนนี้คือหมายถึงว่าเดี๋ยวเอารายการนี้ให้แบบ Impact ก่อนให้แข็งก่อนอะไรเงี้ยอย่าค่อยลุยต่อ สอง รายการละ ตอนนี้ก็ อี พี ได้ประมาณ อี พี สิบเอ็ด ละ อีแดก นะครับ แล้วก็ส่วน อีแดก เออแล้วส่วนรายการเที่ยวไม่พี่ก็ อี พี ที่สามละอือฮึ
อืมอย่างแบบอาจจะมีดราม่าเนอะกับรายการชื่อที่มันไปพ้องกับแบบเน็ตไอดอลคนหนึ่งเออแต่คนบอกว่าเอ๊ะไป
อ๋อ
ก๊อปปี้อะไรเข้ามาหรือเปล่าเธอ
อ่าอ่าอ่าอันนี้ทีมงานบอกว่ามีข้อความ
เออ
inbox มา แล้วก็เป็นคนเดียวกันที่แชร์ออกไปแชร์แชร์แชร์ลิงก์เราออกไปอะไรเงี้ยครับเพราะรายการของเราเนี่ยเอ่อ ออกทาง Melon Thailand นะครับ แล้วก็เป็นช่องออนไลน์ทั้งหมด เสร็จแล้วทีนี้เขามีการแชร์ออกไปแล้วเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าแหมทำรายการเลียนแบบพี่เขาเลยนะ แต่เราไม่รู้ว่าหมายถึงพี่เขาหมายถึงใครไม่หมายถึงว่าใครคนไหนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แชร์ออกไปแล้วก็เป็นแคปชั่นเดียวกันก็คือแหมใช้ชื่อรายการเนี่ยทำเหมือนพี่เขาเลยนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร
อืม เออแสดงว่าแจ็คเข้าได้เข้าไปเช็ค feedback อะไรตลอดคอมเมนต์ไม่ดู
ไม่ได้ ไม่ไม่มีแต่น้องทีมงานเขาจะเช็คแบบหลังบ้านเช็คอะไรเงี้ยครับว่าเออชื่อไปพ้องแต่มันไม่ได้เหมือนนะอีทแรกอะอีทอีทแหลกพูดได้ใช่ไหม
อืม เออได้
เออก็ก็เราก็เป็นแฟนคลับเขานะพี่พีทอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันนี่อะไรเงี้ยถ้าชื่อเหมือนกันว่าไปอย่างอะไรเงี้ย
อืมหวันจะเกิดแบบดราม่าอะไรลุกลามใหญ่โตหรืออะไรอย่างนี้ไหมเธอ
ไม่นะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เอาไปโพสต์หรือว่าแชร์ไปโพสต์นะเขาเป็นใครอะไรเงี้ยเป็นทีมงานเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้องน้องแบบไหนอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรนะก็ก็ดีได้มีกระแส
อืมส่วนตัวเรารู้จักกับฝั่งนู้นหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ไม่รู้จักครับแต่ว่าเป็นแฟนคลับติดตามพี่พีทอยู่อะไรครับ
เออก็คือแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีปัญหาหรอกมันคนละชื่อกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยขนาด
เออ
After You ยังมี After Yum ใช่ไหมเออก็พ้องๆกัน
เออ ไอ้นี่ เออไอ้นี่ plan มันจะขยายอะไรใหญ่โตเปิด produc จง production เห็นที่บงที่บ้านอาจจะแบบเออถ่ายทำแล้วบ้างเธอ
ก็ ตอนนี้ก็มี production ด้วยผลิตให้กับสินค้าต่างๆเนอะสินค้าของลูกค้าบ้างก็มาทำแบบไวรัลทำอะไรเงี้ยครับทำคลิปไวรัลทำอะไรเงี้ยก็ทำ production ด้วยทำ artwork กราฟิกด้วยก็เป็น production house เล็กๆที่บ้านก็มีทีมงานไม่กี่คนแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่แต่งานอย่างอื่นเธอก็ยังทำควบคู่ไป
ใช่ ทำอยู่ครับก็ยังรับงานทั่วไปอะไรเงี้ยทั่วไปก็
พ่อค้าพ่อขายขายอะไรก็ทำ
เขาค่ะก็ยังมีอาหารออนไลน์ก็ยังทำอยู่เป็นอาหารออนไลน์ก็ไปตามกระแส
เออ อืม
แต่ก่อนก็มีพริกกรอบมีหมูฝอยกรอบมีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าจากเกาะล้านนะครับเป็นปลาหมึกแดดเดียวอะไรเงี้ยทำออนไลน์ที่เพจหมูขี้พริกเงี้ยครับ
อืม อืมไอ้นี่คือจะผันมาทำเป็นเต็มตัวเลยไหมแจ๊คธุรกิจของเราหรืออะไร
ใช่ ไม่ก็คือพูดง่ายๆว่าช่วงที่เรา เป็นคนที่หยุดว่างไม่ได้อะ
เออ hyper
จะเป็นคนที่แบบทำอะไรตลอดเวลาก็คือหมายถึงว่าหลังจากว่างวันไหนไม่ออกกองวันไหนไม่อะไรเงี้ยก็ทำนู่นทำนี่คิดนู่นคิดนี่ทำออนไลน์เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนแบบอยู่สบายอยู่บ้านก็ได้กินนู่นกินนี่แล้วอะไรเงี้ยอือฮึ
อืมก็คือทำแบบเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ทำเรื่อยๆก็มีออนไลน์เป็นอาหารออนไลน์แบบอยู่บ้านแล้วก็ได้กินของอร่อยเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วแล้วก็มาทำรายการรายการกินนะครับแล้วก็รายการเที่ยวด้วย
เออ อืม อืมอย่างในทีวงทีวีนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นหน้าเป็นรายการดูๆหรืออะไรอย่างนี้ไหมเราเราทำ
ก็อาจจะมีหนังเขาก็ติดต่อมาอย่างเงี้ยครับมีหนังแต่ยังไม่แน่นอนแล้วก็แค่เกริ่นๆพูดๆไว้ว่าเอออยากให้มาให้เล่นนะอะไรเงี้ย
เออ
ก็อาจจะเป็นแบบแนวหื่นๆตลกตลกโรคจิตหน่อยอะไรเงี้ย
คือติดต่อมาแบบนี้เลย
แบบโรคจิตโรคจิตเพราะว่าหน้าตามโรคจิตอยู่แล้ว
เข้าทางเราด้วยไหม
เข้าทางด้วยเพราะว่าคนก็ภาพลักษณ์ก็เป็นโรคจิตอยู่แล้ว
เอออย่าง
<laughs> แล้วตัวจริงก็เป็นโรคจิตด้วย
เอออย่างแบบงานพวกแบบถ่ายเซ็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเออจำภาพลักษณ์เราในแบบนี้ได้เนาะ
<laughs> อ่าฮะ ใช่ก็ภาพลักษณ์ก็มาจากเรื่องบนเตียงเนอะก็
อืม
ภาพลักษณ์เซ็กซี่ถามว่าก็ยังมีในทุนอยากให้กลับไปทำรายการเรื่องบนเตียงอยู่นะครับแต่ว่าเราด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากมา soft ลงอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเพศเรื่องเซ็กต้องนึกถึงไฮแจ็คเหมังกรอะไรเงี้ยก็ยังคิดคิดดูอยู่อาจจะเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งของรายการแต่อาจจะไม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยอาจจะหาแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยที่เหมาะสมกับเราดูแล้วแบบสู้ซ่ามากกว่าเราอะไรเงี้ยอือฮึ
ก็ต้องเออ อืม เออกับกับคอมเมนต์วิจารณ์มันมันเราตั้งมือรับอะไรยังไงแจ็คตอนนี้มันเวลาเราโพสต์รูปอะไรมันมีอยู่แล้วแหละ
อ่าคอมเมนต์วิจารณ์ ต้องบอกเลยว่า แต่ก่อนอาจจะมีคิดบ้างเอาไปคิดบ้างเดี๋ยวนี้ก็คือถือว่าเป็นเป็นเรื่องไกลตัวละกันมันก็เป็นจะให้ใครมาชอบเราทั้งหมดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่ไม่ได้สนใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่างานคือเงิน
อืม
<laughs> เงินคืออนาคต <laughs> อะไรเงี้ย
เออจัดการยังไงบล็อกไหมหรือแบบตามไล่ล่าจิก
อืมถ้าเกิดว่าเป็นคำหยาบๆมากๆก็ต้องบอกเลยว่าต้องบล็อกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากับเขานอกนอกน่าจะคุยคนละภาษาอะไรเงี้ยแล้วก็ทัศนคติน่าจะต่างกันอะไรเงี้ยเพราะว่าก็บล็อกดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อจะไม่ไม่ไม่เกิดความวุ่นวายอีกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีแฟนคลับก็แบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนกันบางทีคนนี้พูดอย่างคนนี้พูดอย่างอะไรครับ
อืม อืม
ใช่ก็บล็อกดีกว่าบล็อกดีกว่าใช่
เราสบายใจด้วยอะไรด้วยเนาะ โอ้